แล้วค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ เอาละฮะ สวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชนทุกท่านครับณเวทีปทุมวันศูนย์กลางของเราแห่งนี้ และก็สวัสดีพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ชมถ่ายทอดสดกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือจะเป็นต่างประเทศสวัสดีทุกๆท่านครับสู้กันต่อไปครับ วันนี้มาเจอกันรอบดึกเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะโอ้วิทยากรยังมีอีกหลายท่านเลยดนตรีก็ ยังมีอีกหลายวงนะครับที่ สลับสับเปลี่ยนกันครับมีทั้งความบันเทิงมีทั้งสาระ แต่ขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องทักทายกันก่อนนะฮะ เพราะว่าจากที่คุณลุงกำนันขึ้นมาพูดครับ มติของมวลมหาประชาชนของเราไม่ว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย ไม่ว่าท่านกำลังดำเนินการอะไรอยู่ก็ตามขอให้ท่านยึดมั่นในแนวทางสงบสันติและดำเนินการต่อไปเรื่อยๆทั้งไปขอร้องข้าราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนไปที่สำนักงานสรรพากรจะไปปิดที่ไหนอะไรอย่างไรเดินในแนวทางสงบสันติต่อไปแล้ววันหนึ่งชัยชนะจะเป็นของพวกเราปรบมือให้กำลังใจกปปสต่างจังหวัดด้วยนะฮะ ต้องเอ่ยนามครับเพราะว่ากปปสจังหวัดต่างๆบางจังหวัดก็ลิงก์สัญญาณถ่ายทอดสดจาก Blue Sky Channel ทักทายพี่น้องกปปสจังหวัดตากปิดสถานที่ราชการมา สามสี่ วันแล้วสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องกปปสมวลมหาประชาชนจังหวัดตากครับ
โหลโหลมีสายรายงานมา บอกว่าพี่ถ้าพี่จะรีบกลับก็ให้รีบกลับถ้าพี่ไม่รีบกลับให้พี่กางเต็นท์เลยเพราะมีตำรวจอยู่ที่โลตัสเนี่ยในเครื่องแบบห้าสิบนอกเครื่องแบบห้าสิบอยู่ในโลตัสเนี่ยค่ะพี่ตำรวจเพราะฉะนั้นเอาให้แน่ว่าจะใส่เครื่องแบบหรือไม่ใส่เครื่องแบบเพราะมาอย่างละห้าสิบในเครื่องแบบห้าสิบนอกเครื่องแบบห้าสิบถ้าจะใส่เครื่องแบบก็ใส่เครื่องแบบแต่เครื่องแบบที่เนี่ยมันรัด เออสเตย์ก็ไม่มีมันรัดมันร้อนนอกเครื่องแบบเถอะสบายๆเพราะกลางคืนเนี่ยจะเข้ามาทักทายพวกเราก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย ต้องมากลางวันทีนี้มากลางวันเขาก็รอว่ามีสายรายงานเขารอว่าเราจะไปบุกกระทรวงแรงงานเมื่อไหร่เมื่อสักครู่สายมารายงานบอกว่าวันที่ไปบุกกระทรวงแรงงานเฉลิมสั่งให้เปิดประตูแล้วดักเข้ามาปั๊บแล้วจับแกนนำในกระทรวงแรงงานกูคงโง่ขนาดนั้นเราไม่ใช่ดักแด้นี่ไม่ใช่ตั๊กแตนปะทังก้าเนี่ยจะได้เอาแหอวนโวกเข้าไปแล้วมาจับทอดขายอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงอ่ะเออประหลาดจริงแล้วก็เลยมีรายงานว่าอย่างนี้ เฉลิม ตอนนี้กลางคืนเนี่ยกลัวไม่กล้าอยู่บ้านกลัวพี่ลูกหมีมากก็เลยมาเช็คอินอยู่ที่โรงพยาบาลรามาทำตัวเป็นคนไข้ไปทุกคืนตอนเช้าก็ออกมาเป็นผู้อำนวยการศูนย์รวมสัตว์นรกกลางคืนก็กลับไปเป็นคนไข้โรงพยาบาลรามา ถ้าพี่เฉลิมไม่ออกจากโรงพยาบาลรามาแล้วกลับไปนอนอยู่บ้านหนูจะบอกคนทั่วไปในประเทศใบนี้ผ่านบูชการว่าพี่นอนห้องไหนชั้นไหนตึกอะไรพี่น้องเขาจะได้ไปเยี่ยมพี่ หนูบอกพี่ได้เลยนะคะพี่เฉลิมคะวางอาวุธเสียเถอะจงเลิกรับใช้ทรราชได้แล้วเหลือห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วสำหรับทักษิณและยิ่งลักษณ์ถ้าพี่ยังไม่วางอาวุธยังไม่ยุบศูนย์รวมสัตว์นรกอีกพวกหนูก็จะบอกว่าพี่นอนอยู่ห้องไหนชั้นอะไรโดยที่ไม่ได้ป่วยเลย อันนี้อันที่หนึ่งส่วนอันที่สองอันที่สองคือว่าอยากจะกลับมาบอกก่อนที่จะกลับบ้านไปในค่ำคืนนี้ ซึ่งเดี๋ยวก่อนกลับที่ไปดูตำรวจก่อน นะคะแล้วลุงกำนันเวลาเดินรับตังเดินแบบสลับฟันปลาเพราะเหมือนกันผู้ใหญ่บ้านพอแกทำบังเกอร์เลยทำบังเกอร์แบบสลับฟันปลาเวลาขับรถเข้ามาปรากฏเวียนหัวกันเองเวียนหัวกันเองสลับฟันปลาเดินเข้ามาปั๊บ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 พอมาถึงหน้านี้อ้วกค่ะอ้วกยังไม่ได้ทำงานเลยอ้วกค่ะพอเจอบังเกอร์ของผู้ใหญ่บ้านเข้าไปสลับฟันปลานะคะแต่ว่าจะบอกว่ามีการโพสต์ภาพให้ร้าย ให้ร้ายอันนี้ภาพนี้ นะคะเป็นภาพชั้นสวยมากภาพนี้แบบดูเมอเมออ่ะจัด นะไม่ไม่อ่านให้จัดสิ ดูเมอเมอแบบว่าเมอเมอนิดนิดเออแบบสวยมากอ่ะ
ชื่อชื่ออ่า
แต่
ฮะ
ภาพนี้เป็นภาพที่โกหก
ยังไงครับพี่ปองครับ
คือเอาคือเดิมทีจะมีภาพพุทธิพงศ์ภาพอภิสิทธิ์ภาพสกลทีภาพณัฐพลเอาภาพเก่าแล้วอ้างว่าคนพวกนี้
อ่า ครับ
ขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าแต่ตัวเองไปใช้สิทธิ์
อ๋อ อ๋ออ๋อได้ยินมาเหมือนกันได้ยินมาเหมือนกัน
เพื่อเพื่อรักษาสิทธิ์
ครับผม
จะได้ลงเลือกตั้งสสในสมัยหน้าได้
ครับ
คนก็ด่ากันโขลมเลย
เออเออเออ
พี่นิติกรไกรวิเชียรส่งมาน้องมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อ่าฮะ
แล้วบอกไม่จริงเลย
ครับ
วันนั้นลูกหมีอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่ชุมพรทุกคนเนี่ยไปปิดหน่วยนู่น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 นั่นนี่นี่นั่นนี่หมดเลยไม่มีใครไปใช้สิทธิ์เพราะเราจะไม่ยอมให้มีการเลือกตั้ง
อืม อืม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 ฮะ ครับ อืม
เราไม่สนใจ
ครับ
ทีนี้พอปรากฏว่าพออันนี้เฟลล้มเหลวมันมีอันใหม่ใช่
อันใหม่อันใหม่คือเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
อ่ะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเอาจริงฉันชอบรูปมันสวย ก็มีคนใส่ข้อความ
ว่า
อันเป็นเท็จเหมือนก็ทำว่าแบบฉันขายเสื้อเก่งอ่ะเห็นไหมฉันขายเสื้อเก่งอ่ะนึกออกไหมเหมือนว่าฉันพูดอะไรคนต้องเชื่อพูดอะไรคนต้องเชื่อก็เลยเขียนว่าขอให้ผู้ชุมนุมเข้าใจนะคะ แกนนำไปใช้สิทธิเลือกตั้งเพื่อรักษาสิทธิ์เอาไว้ต่อสู้กับระบอบทักษิณข้อซึ่งจริงๆแล้วฉันไม่เคยพูดอย่างนี้เลยฉันมีแต่พูดว่าอย่าหวังว่าพวกมึงจะได้มีการเลือกตั้งถ้าแกจะทำเพจ
ปรบมือครับ
ฉันไม่เคยพูดอันนี้ปลอม
ปลอมฮะ
อันนี้ปลอม
นี่เป็นการโค้ดคำพูดปลอมเป็นวิธีการบิดเบือนแบบที่เขาชอบใช้กัน
ปลอม ใช่และทนายดำเนินการแล้วหน้าไหนไม่ลบหน้านั้นโดนดำเนินคดี
แน่นอน
คนแชร์เท่าไหร่ดำเนินคดีเท่านั้นทุกคนทุกคนทุกคนเลยเพราะทนายชอบเขียน
อ่า
เมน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 
เมนเมนเมน
แล้วจะลากหาต้นตอให้ได้เลยว่ามึงส่งจากไหน
ครับผม
อ่า
อ่า
อันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองแต่รูปฉันสวยมากอะ
ฮะ รูปรูปสวยกำลังเม่อเม่อเลยใช่ไหมฮะ
เมอเมอ
เออ
ซึ่งจริงแล้วนี่มันร้ายมากเลยทั้งนั้น
เนี่ยเขาเล่นทีเผลอไง
เฮ้ยเล่นทีเผลอเหรอ
อ่ากำลังแบบกำลังเล่นทีเผลอกำลังเบอร์เมอร์ไง
ตรงๆมาตรงๆทีนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมฮะเราต้องขออนุญาตบอกด้วยว่าใครแชร์ข้อมูลนี้เป็นเท็จ
มาตรงๆเลยใช่ไหม ครับ ครับ
นะฮะก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะอันนี้ไม่จริงนะไม่จริงเลยไม่เคยพูดประโยคนี้
ครับ
ไม่จริงไม่เคยพูดไม่เคยเขียนไม่ว่าจะที่ไหนกับใครทั้งนั้น
ครับ
มีแต่พี่บิ้นมาบอกพี่ล็อบบิ้นมาบอก
อ่า
เราบอกเฮ้ยไม่ได้การแล้วเว้ยเดี๋ยวต้อง
อ่าฮะ
โต้กลับ
โตกลับซะหน่อย
เพื่อไม่ให้การโกหกนี้มันกระจายหายหงายเก่งไปเรื่อยคือมันโกหกตั้งแต่หัวแถวยันท้ายแถวอ่ะ
ครับ อ่า
คือลูกน้องเรียกว่าโกหกหัวคะแนนเรียกว่าอีตอแหลหัวขบวน
ครับผมครับผม
ใช่ไหมลูกน้องโกหกหัวขบวนอีตอแหล
อ่า
แต่ไม่ว่าไงก็ตามทีเราจะไม่พูดถึงเขาด้วยถ้อยคำอันมีพิษมีภัยหยาบคายเราก็ต้องบอกเขาว่าเขานี้พูดจาไม่มีข้อมูลพื้นฐานความเป็นจริงเลยนับตั้งแต่คุณปู
อื ม ครับ
จนถึงกระทั่งคุณอะไรก็ตามทีที่โพสต์ข้อความเหล่านี้นะฮะอันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยทุกกระบวนการและเรียบร้อยกันไปก็ไม่มีอะไรแล้วพี่คนที่ถูกยิง
อือฮึ อือฮึอือฮึ ฮะ ครับผม
หลวงพ่อไฟแช็กอ่ะ
อ่าหลวงพ่อไฟแช็ก
จะมาขึ้นเวทีเรา
อ่าจริงเหรอวันไหนครับยังไง
อ่า พรุ่งนี้มั้ง
พรุ่งนี้นะฮะ
จะมาเล่านาทีหลวงพ่อไฟแช็กออกฤทธิ์คุ้มครองชีวิต
เออ
ถูกยิงแล้วไม่เข้าเพราะโดนไฟแช็กเป้งลูกกระสุนตกเลย
นี่นะสุดยอดครับปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณพี่เขาด้วย
เอ อ เอาละ
รู้สึกว่าจะเป็นการ์ดอยู่ที่เวทีลาดพร้าว
ใช่ใช่ใช่
ทำหน้าที่อย่างปลอดภัยในค่ำคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าวินาทีให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ ใช่แล้วก็เสื้อเสื้ออาจารย์ถาวรขายวันเสาร์สิบโมงที่ศิลปากรนะคะคณะจิตรกรรมส่วนภาพอาจารย์ธินกรก็ขายเพิ่มไปเรื่อยๆมีร้อยภาพเท่านั้นช่วยอุดหนุนกันสำหรับกิจกรรมกปปส
ครับ ครับผม ครับผม ฮะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ปองหน่อยครับขอบคุณพี่ปองครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณพี่ปองนะฮะ ต้องต้องบอกความจริงกันแบบนี้ครับสลับไมค์เลยนี่ต้องบอกความจริงกันแบบนี้เพราะว่า กระบวนการในการยุยงกระบวนการในการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารยังเกิดขึ้น เกิดขึ้นแบบทุกเมื่อเชื่อวันเกิดขึ้นทุกวินาที อย่างวันนี้เนี่ย ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างหนึ่งแบบโต้งๆเลยเนี่ยนะฮะ มีคนถ่ายภาพไว้ได้เป็นเสื้อวินจำได้ไหมครับหมายเลขสามสิบห้าเซเว่นอีเลฟเว่นบางซ่อนอะไรสักอย่าง พอมีคนถ่ายเสื้อวินเสร็จปุ๊บโซเชียลมีเดียฝั่งนู้นเอาไปเล่นทันที เอาเสื้อวินไปวางไว้แล้วตัดภาพเป็นเสื้อของกปปสบอกว่าคนใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์หมายเลขสามสิบห้าเป็นขบวนการเดียวกันกับมวลมหาประชาชนนั่นภาพตัดต่อล้วนๆนี่ตัวอย่างของกระบวนการบิดเบือนเรารู้ทันทั้งหมด เดี๋ยวจะเอามาแจ้งกันไปเรื่อยๆแจ้งกันไปเรื่อยๆกันละกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับ นอกเหนือจากกปปสจังหวัดตากแล้วนะฮะทักทายพี่น้องกปปสจังหวัดตาก วันนี้ได้ข่าวกปปสจังหวัดจันทบุรีไปกันทั่วจังหวัดเลยนะฮะปิดสถานที่ราชการต่างๆเรียกร้องให้ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งปรบมือหน่อยครับ นอกเหนือจากกปปสจันทบุรีก็ยังมีกปปสที่จังหวัดชลบุรีอีกด้วย แล้วก็มีข่าวส่งมาวันนี้กปปสทุ่งสงกระบี่ตรังและพัทลุงต้องการกำลังเสริมจากพี่น้องมวลมหาประชาชนจำนวนมากปิดล้อมที่ทำการไปรษณีย์ทุ่งสงจนถึงวันที่สองกุมภาเนื่องจากขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจระดมกำลังเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากที่ข่าวฝากประกาศมานะฮะ ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วที่ Blue Sky Channel ผมไม่ได้อ่านเอามาอ่านที่นี่ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่สายเกินไปเนี่ยนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ถึงแม้จะไม่ได้เข้ากรุงเทพก็กระจายตัวกันไปทำหน้าที่แทนพวกเราที่กรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดีฮะ ต่อเนื่องกันเลยครับพี่น้องครับ มวลมหาประชาชนสู้กันต่อและก็รายการต่อไปอัปเดตข่าวรายงานข่าวสถานการณ์กันตลอดทั้งวันเป็นภาษาอังกฤษขอเสียงปรบมือให้กับคุณตันจิตภัทรกฤดากรครับผม อ๋อ สักครู่หนึ่งนะฮะสักครู่หนึ่งครับกำลังมีข่าวด่วนเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษพอดีเนี่ยนะฮะกปปสแต่ละจังหวัดครับหากท่านนั้นมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับกิจการที่ทำอยู่ กิจกรรมที่ท่านรวบรวมมวลมหาประชาชนไปพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใดก็ตามส่งข่าวสารกันมาได้จะเป็นทาง Facebook ก็ได้ที่เวทีราชดำเนินเนี่ยนะฮะ อ้าวนอกเหนือจากตรงนี้มีข่าวคราวเรื่องของการบริจาควันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้รู้สึกว่าข่าวล่าสุดเฉลิม เฉลิมบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่มวลมหาประชาชนจะเดินทางไปศูนย์รวมสัตว์สรส เขาจะสั่งช่องสิบเอ็ดมาถ่ายทอดสดทีอย่างนี้มันถ่ายทอดสดที่น้องทีพวกเรานี่ไม่ถ่ายทอดสดเลย เอาช่องสิบเอ็ดไปถ่ายทอดสดก็เชิญเพราะเรามีบลูสกายเรามีทีนิวส์เราไม่กลัวใช่ไหมพี่น้อง เอาช่องสิบเอ็ดถ่ายได้ถ่ายไปอยากจะปั้นอยากจะบิดอยากจะทำอะไรก็เชิญเดี๋ยวบลูสกายเดี๋ยวทีนิวส์จะเอาความจริงมาฝากพี่น้องมวลมหาประชาชนไม่กลัวสรสอีกต่อไปถูกไหมพี่น้อง โอ้วันนี้มีข่าวช่องสิบเอ็ดเต็มเลย เดี๋ยวมาเมาส์ให้ฟัง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าข่าวช่องสิบเอ็ดวันนี้โอ้ข่าวเกี่ยวกับช่องสิบเอ็ดเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวเก็บข่าวมาฝากกันช่วงต่อไปก็แล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้ครับอย่างที่บอกไปครับอัปเดตข่าวคราวเป็นภาษาอังกฤษกันกับปกปปสคุณตั้นจิตภัทรกฤดากรครับเชิญครับ